วันนี้เราจะมาดู สิบ อันดับประเทศที่เราเคยไปแล้วชอบมากที่สุดครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับหลังจากที่มีคนนะครับคอมเมนต์มาบอกว่าอยากรู้ว่า สิบ อันดับประเทศที่เคยไปแล้วชอบมากที่สุดเนี่ยผมก็ไปทำการเรียบเรียงนะครับจากทั้งหมด ห้าสิบ กว่าประเทศที่เคยไปเหลือเพียง สิบ ประเทศเท่านั้นนะครับซึ่งจะมีประเทศอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับ อันดับที่สิบครับนั่นคือประเทศเกาหลีใต้ สำหรับประเทศเกาหลีใต้จริงต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ไม่ได้ชอบเกาหลีใต้อะไรเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าหลังจากที่ดูซีรีส์บ่อยขึ้น หลังๆมาเริ่มซึมซับนะครับแล้วก็เลยรู้สึกว่าเริ่มชอบอาหารเกาหลีเริ่มชอบวัฒนธรรมเกาหลีถึงแม้ประเทศเกาหลีเองเนี่ยจะไม่ได้เด่นด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษนะครับแต่เนื่องจากว่าเขามีวัฒนธรรมเฉพาะนะครับมีทั้งคาเฟ่มีทั้งธรรมชาติมีทั้งผู้คนวัฒนธรรมนะครับรวมถึงภาษาที่เป็นของตัวเองเนี่ยหลังๆเราก็เลยรู้สึกว่าการไปเกาหลีเนี่ยมันเหมือนการไปพักผ่อนมากกว่าโดยเฉพาะที่ปูซานเนี่ยผมชอบมากนะครับนี่ก็เลยกลายเป็นอันดับที่สิบครับ อันดับที่เก้าครับประเทศเวียดนาม ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในประเทศเพื่อนบ้านที่ผมค่อนข้างชอบมากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็จริงๆแล้วผมเคยไปเวียดนามมาไม่ต่ำกว่าห้าครั้งเวียดนามเนี่ยมีที่เที่ยวที่ธรรมชาติสวยมากหลายคนอาจจะเคยไปตั้งแต่เวียดนามใต้ครับเวียดนามใต้มีทั้งหมู่บ้านที่เหมือนยุโรปอย่างดาลัดนะครับมีทะเลทรายอย่างมุยเน่นะครับหรือมีเกาะที่คล้ายๆภูเก็ตเราอย่างฟูโกรกนะครับหรือว่ากลางเงี้ยคุณก็จะเจอกับดานังฮอยอันหมู่บ้านนี้ผมชอบมากน่ารักมากแต่ตอนไปโคตรร้อนนะ ร้อนมากแล้วก็เวียดนามเหนือโอ้ยนี่ชอบเป็นพิเศษคืออากาศเย็นครับขึ้นไปบนซาปาฮานอยฮาลองเบนี่คือแบบดีมากเพราะนั้นเวียดนามเลยเป็นอันดับที่เก้าที่ผมชอบมากที่สุดแล้วก็ที่สำคัญเลยครับอาหารเวียดนามอร่อยมากครับ อันดับที่แปดสวิตเซอร์แลนด์ครับ หลายคนนะครับบอกเลยว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศในฝันของคนที่จะต้องไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตคำว่าสวยจนหยุดลมหายใจเนี่ยอันเนี้ยเรื่องจริงเพราะว่าผมเองเนี่ยตอนที่ไปสวิตเซอร์แลนด์ครั้งแรกเนี่ยสิ่งที่รู้สึกเลยก็คือเฮ้ยอะไรมันจะสวยได้ขนาดนี้วะ เฮ้ยคือมันสวยจริงๆครับแล้วก็ต้องบอกว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ค่าครองชีพเนี่ยโหดมากทุกอย่างแพงหมดเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วมันคงไปบ่อยๆไม่ได้นะแต่ว่าสวยมากครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปเห็นจริงๆทุกที่จะมีธรรมชาติมีภูเขามีวัวอากาศดีมากโอ้เล่าอย่างที่ภาพเห็นตอนนี้ครับไม่ว่ายังไงอยากให้ไปสักครั้งหนึ่งแต่ผมอ่ะจะไปหลายครั้งนี่คืออันดับที่แปดครับ และอันดับที่เจ็ดครับนั่นคือประเทศโอมาน ต้องบอกว่าที่ชอบโอมานเนี่ยอธิบายไงดีคือในบรรดาประเทศตะวันออกกลางเนี่ยเคยไปมาหลายประเทศเหมือนกันครับแต่ว่าที่ชอบโอมานพิเศษเหตุผลเพราะ หนึ่ง ตอนไปเนี่ยมันเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวไม่เยอะ สอง road trip เนี่ย landscape ของเขาว่าสวยมากครับแล้วก็ สาม ที่เที่ยวธรรมชาติเขาแบบเฮ้ยมันธรรมชาติจริงๆแล้วมันแบบโคตรมหัศจรรย์อ่ะคือมันสวยมากแล้วก็แต่โอมานมันจะมีข้อหนึ่งคือที่เที่ยวต่างๆข้างในของเขาเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเจ้าหน้าที่ดูแลเพราะฉะนั้นต้องดูเรื่องความปลอดภัยนิดนึง แต่อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบครับก็คือว่าคนที่โอมานเนี่ยเป็นคนที่ใจดีมากจำได้เลยว่าถ้าใครกลับไปดูคลิปนะครับ Go Went Go อาจจะขึ้นอยู่ตรงการ์ดตรงนี้ก็ได้อ่านี่ไปดูได้เลยว่าเวลาเขาเห็นเราเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะเขาจะเข้ามาช่วยเราทันที
แล้วอยู่ดีๆเขาก็มาช่วยเราครับ
แรกๆเนี่ยเราระแวงไงว่าเอ้ยจะขอตังค์ฉันหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าไม่เลยก็ช่วยฟรีๆผมก็เลยรู้สึกประทับใจโอมานมากแล้วก็เคยมีความคิดว่าอยากไปเที่ยวโอมานฝั่งใต้เขาบอกว่ามันเป็นพื้นที่สีเขียวที่มีอูฐเป็นเมืองพักผ่อนของคนโอมานเพราะนั้นโอมานเลยเป็นอันดับที่เจ็ดครับ อันดับที่หกเนเธอร์แลนด์ครับ นี่เป็นหนึ่งในประเทศโปรดโดยเฉพาะของตากล้องผมนะครับความใฝ่ฝันเขาคืออยากไป coffee shop ที่อัมสเตอร์ดัมสักครั้งนะครับหนึ่งในประเทศที่ชิลที่สุดสวยที่สุดแล้วแบบโอ้โหแบบยังจำครับประทับใจได้เป็นหนึ่งในประเทศที่เสรีหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เขามีตัว weed หรือว่ากัญชาถูกกฎหมายนะครับคือผมไม่ได้พูดถึงว่าอันนั้นเป็นเป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดนะแต่สิ่งที่ผมชอบคือมันเป็นเมืองของแบบศิลปะแล้วก็ museum เวลาเราไปเนี่ยเราจะคนอัมสเตอร์ดัมเนี่ยเขาจะปั่นจักรยานกันที่ปั่นจักรยานดีมากเลนกว้างวิวบ้านเมืองสวยอากาศดีปั่นไปตาม museum ต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันเป็นเมืองเสรีอะแต่กลับกันเลยคืออาชญากรรมกลับน้อยมากอันนี้คือความเจ๋งของประเทศเขาและนี่ก็เป็นหนึ่งประเทศที่รู้สึกชอบและกลับไปซ้ำได้เรื่อยๆในยุโรปครับ อันดับที่ห้าครับประเทศจีนดินแดนมังกร ผงมาจากเมืองจริงเข้ามาในแผ่นลิงใหญ่ต้องบอกเลยว่าที่เมืองจริงเนี่ยนะโอ้นะอ้วเลยโอ้ชอบมากเพราะว่าธรรมชาติยิ่งใหญ่หลายคนบอกพูดธรรมดาเถิดคือธรรมชาติมันยิ่งใหญ่มากครับคือคือจีนเนี่ยถ้าคุณไปในเมืองคุณจะเห็นเลยว่าจีนเนี่ยเจริญมากนะครับทันสมัยสุดๆเทคโนโลยีล้ำหน้าเมืองแทบจะเป็นแบบ cashless แล้วว่าคือแทบไม่ใช้เงินสดกันแล้วแต่ที่ผมชอบจริงๆคือผมชอบต่างจังหวัดเพราะว่าที่เที่ยวในจีนเนี่ยธรรมชาติแบบอู่อลังการงานสร้างอะคุณคุณต้องไปเห็นกับตาสักครั้งหนึ่งคือแบบแต่ละที่แบบโอ้โหสมัยก่อนธรรมชาติสร้างขนาดนี้เลยเนี่ยแล้วมันจะมีวัฒนธรรมที่หลงเหลือผสมผสานอยู่ด้วยด้วยประวัติศาสตร์จีนนะครับที่หลายพันปีนะครับต้องบอกเลยว่าจีนยังเป็นอีกหนึ่งประเทศที่แบบไปกี่ครั้งก็ยังไปไม่ทั่วแล้ววัฒนธรรมหลากหลายด้วยนะครับเพราะนั้นผมเลยให้จีนเป็นอันดับที่ห้า และอันดับที่สี่จอร์เจียครับ จอร์เจียเป็นอันดับสี่เป็นประเทศที่เรียกได้ว่ามาแรงแซงทางโค้งผมเพิ่งไปเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วโอ้โหอยู่ๆก็แบบพุ่งทะลุทะลวงทะยานสถานฟ้ามากๆคือจอร์เจียเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ในเอเชียแต่ว่าศิลปะวัฒนธรรมทุกอย่างเนี่ยเป็นยุโรปหมดแล้วก็อยู่ติดกับตุรกีครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือจอร์เจียถูกมากวิวเนี่ยอาจจะไม่สวยเท่าสวิตแต่ว่า feel เดียวกันเลยแล้วก็สวยมากๆเหมือนกันแล้วก็ทุกอย่างถูกมากถ้าคุณไปจอร์เจียจะรู้เลยว่าค่าครองชีพนี่คือแบบเท่าไทยอ่ะแต่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถูกกว่าคุณอาจจะหาเบียร์เป็นลิตรขวดลิตรอย่างเงี้ยได้ในราคา ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ บาทและเป็นเบียร์ยุโรปนะครับคุณไวน์ขวดละร้อยกว่าบาทถึงสองร้อยคุณอาหารเนี่ยเท่าไทยเลยแบบไปซื้อข้าวกินอ่ะสามสิบ สี่สิบ บาทโรงแรมถูกมากโรงแรมคืนละร้อยกว่าบาทมีข้าวเช้าตั้งแต่ร้อยจนหลักพันแต่ได้วิวภูเขาคอเคซัสจอร์เจียนี่สุดจริงและอีกอันนึงที่ผมอยากจะไปลองคือมันจะมีเป็นโซนสกีรีสอร์ทอันนี้ต้องไปหน้าหนาวแล้วถ้าหน้าหนาวสกีดีคือจบเพราะนั้นจอร์เจียครับข้อเสียอย่างเดียวคือไม่มีบินตรงอาจจะต้องหาตั๋วให้ถูกแต่ถ้าไปได้รับรองเลยว่า very good และที่สำคัญครับคนไทยวีซ่าอยู่ได้ทั้งหมดสามร้อยหกสิบห้าวันจ้ะ Ladies and gentlemen number three อันดับสามครับประเทศญี่ปุ่น ให้อาริกาโตโกไซมัสฮิชัยมาเซ นะครับเป็นประเทศที่เรียกได้ว่าเราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีญี่ปุ่นเนี่ยผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าผมไปมาน่าจะประมาณร่วมๆสามสิบครั้งได้นะครับเยอะมากจริงๆนะครับตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาผมไปมาแล้วมากกว่าสี่สิบกว่าเมืองนะครับขาดอีกเพียงภูมิภาคเดียวครับคือภูมิภาคชิโงกุก็จะครบทั่วทั้งประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าญี่ปุ่นไม่มีอะไรที่ต้องพูดเยอะครับทุกคนรู้อยู่แล้วครับศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ culture ที่เราเคยชินตั้งแต่เด็กเพราะว่าเราดูการ์ตูนญี่ปุ่นเสพสื่อญี่ปุ่นใช้เครื่องไฟฟ้าญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าการไปญี่ปุ่นเนี่ยข้อดีหลายอย่างเลยก็คือหนึ่งทั้งสี่ฤดูเนี่ยไม่เหมือนกันเลยไปร้อนแบบนึงใบไม้ผลิก็แบบนึงใบไม้ร่วงก็ใบไม้เปลี่ยนสีใช่ไหมฤดูหนาวก็แบบนึงแต่ละภูมิภาคก็มีเอกลักษณ์กันคนละแบบที่สำคัญเลยก็คือว่าเขา service ดีมากครับเวลาดูแลคนไทยเพราะนั้นมันเลยเป็นประเทศที่ไปซ้ำได้กี่รอบก็ได้โดยที่เราไม่เบื่อเลย และอันดับที่สองครับนั่นคือสหรัฐอเมริกาครับ ผมเคยไปสหรัฐอเมริกามาทั้งหมดประมาณห้าครั้งในชีวิตนะครับก็ต้องบอกว่าอเมริกาเนี่ยใหญ่มากนะแล้วก็แต่ละรัฐเนี่ยก็มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันครับโดยเฉพาะฝั่ง West Coast ครับลอสแองเจลิสลาสเวกัสนะครับหรือว่าจะเป็นซานฟรานซิสโกครับคือโซนนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากคุณคุณจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะขับรถครับ road trip ครั้งหนึ่งในชีวิตคือขับ road trip ไปเรื่อยๆก็เหมือนกับว่าขับตะลุยไปตามเส้นทางเนี่ยคุณจะได้เห็นตั้งแต่เมืองสลับกับธรรมชาติและธรรมชาตินี่แบบโอ้ยคุณเอ้ยยิ่งใหญ่มากไม่ว่าจะไปดูแอนทิโลปฮอชชูเบนโยเซมิติเดธวัลเล่คือแบบโอ้แต่ละอันที่พูดมานี่คือสวยมากอะอธิบายไม่ถูกแล้วอเมริกาผมว่าเราค่อนข้างชินกับวัฒนธรรมเขาด้วยเพราะว่าเราคงรับมาเยอะอาหารการกินก็ไม่ยากครับแค่แพงเท่านั้นเอง <laughs> ครับเพราะนั้นนี่เลยกลายเป็นอันดับสองครับ และสุดท้ายตื่นตื่นประเทศนี้ครับ อินเดีย อินเดียได้อันดับหนึ่งไปครับ สุดท้ายแล้วนะครับสามครั้งที่ไปก็เรียกได้ว่าไม่มีครั้งไหนไม่ประทับใจครับ ผมว่าผมอะไม่ชอบชีวิตปกติ ผมเริ่มรู้ตัวแล้วว่าผมชอบอะไรที่มันเซอร์ไพรส์คืออินเดียเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นประเทศที่unique มาก คือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ให้คุณฉีกกฎเกณฑ์ทุกอย่างทิ้งไป เวลาคุณไปอินเดียเนี่ยคุณจะเห็นคนที่รวยมาก ยันจนมากเนี่ยอยู่ในพื้นที่เดียวกันได้อย่างกลมกลืน วัฒนธรรมสมัยใหม่มากกับเก่าแก่มาก อยู่รวมกันได้อย่างกลมกลืน ศาสนาที่แตกต่างกันมาก อยู่รวมกันได้อย่างกลมกลืน สิ่งมีชีวิตหลากหลายสปีชีส์ตั้งแต่ม้าแมววัว ไก่เป็ดอูฐงูคนอยู่รวมกันได้อย่างลงตัว ประเทศที่การบีบแตรเหมือนหายใจอ่ะเออแล้วประเทศที่ประกันรถอาจจะเจ๊งก็ได้ เพราะว่าทุกคนน่าจะชนกันหมดแล้วอะไรแบบนั้นครับแล้วก็เป็นประเทศแห่งการ super sale อ่ะทุกคนขายของเก่งมาก แล้วก็เป็นประเทศที่มีศิลปะวัฒนธรรมที่แบบโอ้โหแบบลากยาวอ่ะนึกออกใช่ไหมครับมันลากยาวนานมา มีโบราณสถานแล้วกันสถานที่เที่ยวที่สวยงามมากครับวิจิตรการตา เอกลักษณ์ต่างๆ ที่หาจากที่ไหนไม่ได้ ค่าเที่ยวค่าครองชีพที่ไม่แพงนะครับแล้วก็การที่คนอินเดียนี่friendly มาก มันเลยทำให้เรารู้สึกประทับใจทุกครั้งที่ได้ไปประเทศนี้ และนี่ก็คืออันดับที่ หนึ่ง ในดวงใจผมตอนนี้ครับ นั่นแหละครับ และนี่ก็คือ สิบ อันดับของผมนะครับ Go Went Go นะครับว่า สิบ ประเทศที่เราชอบมากที่สุดเรียงหนึ่งถึงสิบ จริง ๆ คิดนานมาก จริง ๆ มีอีกหลายประเทศนะครับที่ที่ผมค่อนข้างชอบนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ หรืออยากให้เราทำคลิปอะไรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับใส่ไว้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็สนับสนุนกันนะครับไลค์คอมเมนต์แชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ใครดูใน YouTube อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็ตอนนี้เราย้ายช่องแล้วนะครับมาอยู่ในช่อง go went go โดยเฉพาะนะครับ ก็หลายๆคนยังไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นฝากกันด้วยนะครับ บริจาคกันคนละหนึ่ง sub นะครับ เพื่อให้เราได้มีกำลังจิตกำลังใจเพื่อสู้ต่อไปในโลกใบนี้ครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ